ความดีของผู้หญิงนะคะหรือผู้หญิงที่แสนดีนะคะมันก็จะไม่ใช่สิ่งที่จะผูกมัดผู้ชายได้เสมอไปนะคะมันคือมันจะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างรวมกันนะคะที่จะให้ผู้ชายผูกมัดและมุ่งมั่นกับคุณเนาะวันนี้ครูมาบอกสามวิธีนะคะที่จะทำให้ผู้ชายนะคะผูกมัด มุ่งมั่นนะคะแบบตัดคุณไม่ขาดนะนอกจากความน่ารักความสวยของคุณแล้วนะคะหรือว่าความที่คุณเป็นผู้หญิงที่แสนดีแล้วเนี่ยคุณจะต้องรู้จักการให้พื้นที่กับเขาด้วย ให้พื้นที่หมายความว่าคุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่ปล่อยให้เขาได้มีชีวิตเป็นของตัวเองปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตของตัวเองบ้างนะคะไม่ใช่ เขาเช็คอินที่ไหนคุณจะต้องไปเช็คอินกับเขาตลอดเวลาอันนี้คือมันไม่ปล่อยให้เขามีพื้นที่เป็นของตัวเองนะคะ การที่ปล่อยให้เขามีพื้นที่เป็นของตัวเองบ้างเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกได้ ได้หายใจบ้างนะบางคนเนี่ยติดกันตลอดตัวติดกันตลอดไม่ว่าเขาจะไปทำงานนะคะไปเที่ยวกับเพื่อนหรือไปไหนกับครอบครัวนะคะทุกอย่างทุกที่จะต้องมีคุณด้วยอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเขาหายใจลำบากนะกับบางสถานการณ์กับบางคนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยให้เขามีพื้นที่บ้างปล่อยให้เขาได้เป็นตัวของตัวเองบ้างในบางโอกาสกับคนในครอบครัวนะคะหรือไม่ก็แบบอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นตัวของตัวเองหมายความว่าให้เขาได้สนุกกับเพื่อนๆได้เต็มที่นะคะให้เขามีความสุขกับครอบครัวได้เต็มที่โดยที่เขาไม่ต้องมากังวลนะคะว่ามีคุณอยู่ด้วยนะคะในขณะที่คุณให้เขาอยู่ในพื้นที่ของเขาเนาะครูเข้าใจนะคะว่าบางคนอาจจะมีความกังวลว่าเขาจะไปเจอคนอื่นหรือเปล่าเขาจะไป เพื่อนที่ทำงานเขา คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีคิดบ้างใช่ไหมคะคือความซื่อสัตย์และการไว้วางใจอ่ะมันจะทำให้คุณไม่กลัวนะคะ ความกลัวว่าคุณจะแบบกลัวเขาหายกลัวเขาไปมีใครอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เกิดขึ้น เขา ยิ่งยิ่งยิ่งคุณยิ่งกลัวยิ่งคุณยิ่งกังวลนะและยิ่งคุณควบคุมอยากจะควบคุมเขาเนี่ย มันจะเผยสิ่งที่ เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถควบคุมได้มันเกิดจากอารมณ์นะคะอย่างเช่นการโทรจิกการโทรตามการการพูดด้วยถ้อยคำที่ไม่น่าฟังอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้มันออกมาจากคุณโดยที่ โดยที่คุณไม่รู้ตัว นั่นเป็นสาเหตุมาจากความกังวล นะความกลัวว่าเขาจะหายความกลัวว่าเขาจะไปมีใคร เพราะฉะนั้นเราควรจะตัดความกลัวออกไปโดย การทำอะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง เขาเราให้พื้นที่กับเขา สิ่งที่เราจะได้คือพื้นที่กับตัวเองคุณควรจะออกไปทำประโยชน์อะไรให้กับตัวเองออกไปหาเพื่อนบ้างไปช้อปปิ้งบ้างทำสวยบ้างนะคะซื้อเสื้อผ้าทำผมทำเล็บคือเราสามารถทำเพื่อตัวเองได้ได้ทุกอย่างเลยค่ะ นะคะแล้วก็ปล่อยให้เขาเนี่ยนะคะได้ได้หายใจบ้างปล่อยให้เขาได้ไปเจอกับเพื่อนปล่อยให้เขาได้ไป สนุกเฮฮากับครอบครัวนะคะโดยที่ไม่มีเราบ้างก็ได้นะคะอันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่งนะที่อยากจะบอกหลายๆคนนะการที่ให้พื้นที่กับเขาเนี่ยเป็นสิ่งที่มันสำคัญเนาะ มันจะไปมันมันจะมีช่องว่างนะคะที่ให้คุณสองคนเนี่ย คิดถึงกันมากขึ้นนะคะแทนที่เราจะเอาตัวติดกันแบบตลอดเวลาแล้วก็ต่างคนต่างหยิบมือถือมาดูแบบคือคุณอยู่ด้วยกันทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นปล่อยให้เขาได้ไปไปมีความสุขบ้างนะคะความสุขกับเพื่อนๆกับครอบครัวเขานะคะอาจจะเป็นที่ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่านี่ก็เป็นข้อหนึ่งที่สำคัญนะคะต่อไปคือข้อสองนะคะ อย่าควบคุมเขา การควบคุมนะคะยิ่งเคยได้ยินไหมคะว่า เด็กอ่ะ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุใช่ไหมคะผู้ชายก็เช่นกันนะคะยิ่งควบคุมก็ยิ่งลื่นไหล เวลาที่เราควบคุมเขาเนี่ย เขาก็จะหาทางหาหาทางหลบหลีกไปเรื่อยๆ เวลาที่เราเรายิ่งยิ่งห้ามเขานะยิ่งห้ามเขาหรือยิ่ง ยิ่งควบคุมเขาเนี่ยสิ่งที่เขาอยากจะทำแต่เขาไม่ได้ทำงานวันเกิดเพื่อนหรือเพื่อนที่ไม่เคยเจอกันมานานมากๆแล้วอะ แต่เขาอยากเจอมากแต่คุณควบคุมเขาจำกัดเขา ไม่เคารพไม่ให้เกียรติเขามันเป็นสิ่งที่เขาแบบปฏิเสธเพื่อนไม่ได้และเขาก็อึดอัดนะอึดอัดที่ต้องถูกคุณควบคุมถูกคุณบงการนะคะซึ่งเขาเองเขาก็อยากจะแบบ มีชีวิตที่อิสระบ้างนะคะอยากไปเจอเพื่อนบ้างแต่ถูกคุณควบคุมไว้คนที่สำคัญสำคัญของเขาเนี่ยเราเราเราควรจะจะระวังนิดนึงอย่า อย่าไปควบคุมในสิ่งที่เขาไม่อยากให้คุณควบคุม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขารู้สึกอึดอัดเมื่อไหร่นะ แล้วเขาถ้าเกิดว่าเขาได้คุยกับใครสักคนหนึ่ง ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกควบคุมเหมือนที่คุณทำอยู่ วันนั้นนะคะเขาอาจจะเดินออกจากชีวิตคุณได้โดยง่ายด้วยนะคะเพราะเขารู้สึกอึดอัดอยากมีอิสระทางความคิด สิ่งที่สำคัญเลยนะการเคารพการให้เกียรติการไว้ใจซึ่งกันและกันความซื่อสัตย์ ในเมื่อคุณมีพวกสิ่งเหล่านี้ค่ะคุณไม่จำเป็นจะต้องไปควบคุมหรือไปจำกัดเขา ค่ะบางทีด่วนตัดสินใจที่จะแบบอยู่ในความสัมพันธ์เร็วเกินไปเนี่ยบางทีก็ทำให้คุณ สามวันดีสี่วันร้ายค่ะทะเลาะกันบ่อยนะคะทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ควรทะเลาะก็ทะเลาะกันบ่อยมาก นะคะตัวอย่างเช่นแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นอย่าควบคุมนะคะอย่าไปบงการอย่าไปขู่เขาอย่าไป บังคับเขานะคะ คือทุกคนอยากจะหายใจได้สะดวกสบายไม่อยากให้ใครมาแบบบังคับหรือบงการนะคะต่อไปข้อที่สามนะคะคืออย่ายื่นคำขาด เวลาที่อาจจะมีเรื่อง การทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นบ้าง แล้วแล้วคุณก็ ชอบยื่นคำขาดเป็นประจำนะคะ เรื่องของการบอกเลิก อย่างนั้นเราเลิกกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยจะ มันจะติดปากเวลาที่เรา ไม่รู้คิดอะไรไม่ออก ก็จะบอกว่าเราเลิกกันเถอะ ด้วยความโมโหของคุณหรือคุณคิดว่าเขากลัวสิ่งนี้จริงๆ เพราะเขาคุณคิดว่าเขารักคุณมากคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขากลัวการการเลิกลา คุณคิดว่าเขากลัวการเลิกลา เขาคิดว่าคุณกลัวคุณจะทิ้งเขา คุณคิดแบบนี้ แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ ผู้ชายเขาก็รู้สึกว่า เขาก็จะเก็บสิ่งเหล่านั้นไว้ตลอดอะเราเลิกกันเถอะ เราเลิกกันเถอะ บ่อยเข้า บ่อยเข้า นะคะ แม้แต่เรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องนะคะ บางทีผู้ชายอยากจะ ให้เหตุผลบ้างนะคะ กับกับคนที่รักนะ แต่คุณไม่ฟังเหตุผลใดๆนะคะ ผู้หญิงบางทีคิดว่าสิ่งนี้มันเป็นทางออกไง คิดว่าเป็นเป็นทางออกที่แบบว่าดีที่สุดแล้วอะ คือยังไงฉันเขาก็ไม่เลิกกับฉันแน่ๆ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ การบอกเลิกบ่อยๆมันก็ไม่ดี มันก็ทำให้เขาเก็บในสิ่งที่เขาเขาไม่อยากจะได้ยิน เพราะเขาไม่อยากเลิกค่ะ แรกๆเนี่ยเขาคือเขาเขารักคุณแล้วนะคะ เขาเขาอยากจะอยู่กับคุณนั่นแหละ แต่สิ่งที่คุณไปกระตุ้นนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งนี้ที่คุณพูดมาบ่อยๆเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆไง นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเลิกจริงๆ มันก็รู้สึกเสียใจนะคะ คุณก็จะรู้สึกเสียใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่านะคะ อย่ายื่นคำขาดนะคะ บางทีเนี่ยอย่าให้เขาต้องเลือกความ ความเป็นอิสรภาพของเขากับคุณเลย บางทีมันเกิดความอึดอัดนะคะ อึดอัดมากๆ เก็บมากๆ มันก็จำเป็นที่จะต้อง จะต้อง ให้กับสิ่งที่คุณต้องการนะคะ โดยที่คุณไม่ไม่ต้องการมาจริงๆ แต่มันเป็นนิสัยของคุณไปแล้ว เวลาทะเลาะทีไรก็แบบบอกเลิกขอเลิกทุกทีนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าถึงเวลาแล้วเนาะ อยากจะให้เขาผูกมัด อยากจะให้เขามุ่งมั่นนะคะ สิ่งที่เราควรทำให้เป็นนิสัยนะคะ คือสามข้อเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ อย่ายื่นคำขาดนะคะ อย่าควบคุมเขานะคะ ก็ให้พื้นที่กับเขาบ้างนะคะ สิ่งที่ครูให้สามข้อนี้เนาะ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับสาวๆหลายๆคนนะคะ ที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วก็อยากจะให้เขานะคะ มุ่งมั่นผูกมัดเรานะคะ แบบตัดไม่ขาดเลยนะคะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ เจอคนที่ใช่นะคะ ขอให้เจอผู้ชายที่ดีๆนะคะ มีแต่ความรักดีๆต่อกันนะคะ คลิปนี้ครูขอลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ